สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูนะครับดูครับสินค้าเราลายการผลิตของเราโอ้โหสุดยอดมากนะครับ อ๋อ นี่ฮะสินค้านะครับเป็นกาแฟ Black Coffee สินค้าเหมือนกันกับประเทศไทยเลยเหมือนกันเลยที่เราใช้ครับมาดูครับ Black Coffee เห็นไหมครับ เราจะบอกว่าทุกท่านใช่ไหมครับว่าโรงงานที่นี่ของเราเนี่ยเป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็ที่ดีที่สุด นี่นะครับ ใช่ ดูครับนี่ออฟฟิศนะครับโลโก้เดียวกันนะครับ DXN One World One Market นะครับ นะฮะ และที่สำคัญครับ เรามีกาแฟดำนะครับเรามีสินค้าเยอะมากครับตอนนี้เนี่ยที่ผมเห็นนะเป็นกาแฟดำเดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมข้างในนะครับ So by the way, sir, have you ever heard about DXN before? Really? We are the largest.
Okay.
Yeah, direct selling in.
Now I understand.
Yeah, that's good. Yes, very good. ทุกท่านครับนี่ฮะเป็นโรงงานการผลิตเราจะมาดูครับข้างใน This is the coffee.
It's actually pharma. The tablets and capsules.
อ๋อ pharma. อ๋อนี่
Especially the yeah.
นี่เป็นโรงงานผลิต supplement, right?
All type of food supplements.
Okay.
It's factories inside.
ไปดูครับมาดูกันนะนี่ครับ Yes. Wow, look at that. นี่เป็นโรงงานผลิต เอลินจือครับที่นี่เหมือนกันกับบ้านเราหรือเปล่าดูฮะสินค้าครับเหมือนกันเลยนะครับสลายสปารีนานะครับแล้วก็มีสินค้า This is protein sheet. Have you in Thailand doesn't have
It started from Indonesia.
Yeah, really? นี่เป็นสินค้าที่จาก อินโดนีเซียนะครับมาจากอินโดนีเซียและอันนี้ชิตาเกะเหมือนบ้านเราเลยชิตาเกะครับโอ้ยขายที่ดูไบด้วยนะฮะ ชิตาเกะครับไมโครวีต้านะครับมีสินค้าที่บ้านเราไม่มีและที่สำคัญสลายสปารีนาสุดยอดมาก เหมือนกันเลยนะฮะ ทุกท่านครับไอ้ตัวนี้เนี่ยทุกท่านรู้ไหมฮะมันเป็นหลินจือที่เขาผสม mix แล้วนะครับ
So,
โอเคเดี๋ยวเราจะฟังนะ Product of UAE.
yeah, morning, welcome all. This is our product that so far we produce, and right now we send all these products to Malaysia for their testing and trial and feedback. The same thing we send to our marketing team also for their trial to get their feedback. So these are the products so far we produce. All the process we follow Malaysia, and all the raw materials we bought from Malaysia.
สิน
So you can see mushroom powder, spirulina tablet,
Andrew.
yeah, Androgy,
Pearl powder.
yeah, pearl,
ชิตาเกะ
Shiitake powder,
ทุกท่านครับ สินค้าทั้งหมดเนี่ยมีการตรวจสอบจากมาเลเซีย แล้วก็เอาเครื่องจักรทั้งหมดจากมาเลเซียมานะครับ แล้วก็ test สินค้าทั้งหมดจากมาเลเซีย
Tablets 120, and we have your Black Cumin Plus capsules. And we have your Mycovita, same like before.
ไมโครวิต้านี่คือที่มันผสมหลินจือมาแล้วนะครับ
And right now we have a change here because the Mycovigi, before we are making in 400 gram bottles, we change to 5 gram sachet.
อ๋อ
5 gram sachet, 40 pieces will come in
นะครับ เขาเป็น ผงแกะชงได้เลยนะครับ
So it's easy for people to tear and
But this one
yeah.
fiber or the 5
5 gram. 5 gram.
Like micro
Mycovichi.
ครับ นี่คือสิ่งที่ให้เห็นครับท่านผอเป็นไงบ้างครับเห็นแล้วเป็นไงบ้างครับ
Because people
เห็นแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจและมีความเชื่อมั่นขึ้นมากกว่าเดิม เพราะว่ามันสินค้าเป็นเหมือนกับประเทศเราเลยค่ะ
ใช่ครับดูครับกระบวนการผลิตต่างๆสุดยอดมากๆนะครับ
5 gram sachet. It is easy for consumption. And 40 pieces will come in this. Okay. So
เราอยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ
Before also in boxes. So